วันนี้ก็ทำการบ้านหุ้น Tesla นะครับ ก็เอาเรื่องของ Tesla มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เป็นสไลด์ที่ผมเนี่ยเอามาจากไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทำการแปลภาษาอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกสไลด์นึงเนี่ยก็ทำการเป็นหุ้นเชิงคุณภาพนะครับ แล้วก็ทำการทำสไลด์มาให้เพื่อนๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า Tesla ทำอะไรบ้างนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาหุ้น Tesla เนี่ยมันมีความหวังอะไรบ้างนะครับ โอเค Tesla เนี่ยก็ใครๆก็รู้นะครับว่าตอนนี้ไม่ได้หวังในรถ EV สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถ EV เนี่ยอยู่ในทรงอิ่มตัวนะครับ อันนี้พูดถึงกำไรนะกำไร อันนี้คือกำไรเลยนะกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-18% นะครับ ไม่ได้แบบกำไรหวือหวา ขนาด Tesla เป็น manufacturing ที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ มีต้นทุนที่ต่ำแต่ก็ยังเพิ่มกำไรได้ไม่มากนะครับ ธุรกิจดาวรุ่งตอนนี้ก็เป็นพลังงานและการบริการนะครับกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 30% เลยนะครับ และรายได้ก็เติบโตอยู่ที่ประมาณ 50% เติบโตนะครับ แบบต่อไตรมาสเลยเนี่ยโคตรโหดนะครับ อันนี้คือก่อนหน้านะ อันนี้คือต้องก่อนหน้าดิ มันวัดตั้งแต่ quarter 3กับ quarter 3ปีที่แล้ว ใช่นะครับโตมาถึง 50% นะครับ โอเค ต่อไปก็ Tesla ก็ทำเรื่องของ AI นะครับ เป็น XAI ใช่ไหม Grok แล้วก็หุ่นยนต์ Humanoid นะครับ ที่กำลังพัฒนา ปีนี้ก็จะทำการวางสายพานการผลิตนะครับ แล้วก็มีการขายแบตเตอรี่นะครับ ขายแบตเตอรี่แล้วก็รถยนต์ขับเองได้นะครับ ที่เขาคาดหวังกัน เนี่ย อย่างปีนี้นะครับ ก็มีโมเดล Tesla อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ ที่อยู่ในสายพานเนาะ แล้วก็ส่วนปีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเจาะตลาดโลจิสติกด้วยการทำรถ Tesla ที่เป็นรถ10ล้อไหมเรียกง่ายๆรถ10ล้อแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าผมในมุมมองส่วนตัวนะ ถ้าทำการเจาะตลาดไอเนี้ยได้นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ มีลูกค้ารายใหญ่อย่าง PepsiCo ก็ดีนะ ต่อไปนะครับเป็นธุรกิจพลังงาน ธุรกิจพลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมียอดติดตั้งที่สูงนะครับ สูงถึง 12.5 จิกะวัตต์นะครับ ในไตรมาส 3 ก็รายได้เติบโต 52% นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสถานีไฟฟ้านะครับ สถานีไฟฟ้าแบบมีคนมาเสียบปลั๊กอะไรแบบเนี้ยนะครับ ชาร์จแบตอะไรก็ว่าไปนะครับ มีหุ่นยนต์เนี่ยครับอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำการลุยติดตั้งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่เห็นไหมเติบโตมาถึง 81% จากปีก่อนหน้านะครับโอเค ต่อไปก็มีเรื่องของ Robotaxi ยังต้องขอใบอนุญาตอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มวิ่งในตามเมืองต่างๆแบบทดลองอยู่นะครับ แล้วก็มี Supercharge Network ก็คือว่าติดตั้งเครือข่ายชาร์จรถของเขานะครับ ถ้าจากสไลด์ของ quarter 3เนี่ยก่อนนะ สไลด์ของ quarter 3เนี่ย การชาร์จรถของเขาเนี่ยนะครับ เห็นไหม มีถึง 73,000 แห่งนะครับนี่ทั่วโลกน่าจะทั่วโลกแหละนะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไตรมาสที่ผ่านมาติดตั้งถึง 3,500 แห่งค่อนข้างที่ใช้เงินเยอะอยู่นะ ต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องหุ่นยนต์ Optimus นะครับหุ่นยนต์ Optimus เนี่ย หุ่นยนต์ Optimus ก็ยังเป็นความหวังอยู่นะครับก็ จะผลิตนะกำลังติดตั้งสายยาการผลิตรุ่นแรกในปี 2026 นี้นะครับ ยังไม่ได้แบบว่าจะขายและได้กำไรเร็วๆนี้นะยังต้องผลิตอยู่นะครับ โอเคต่อไปรายได้เนี่ยก็มากสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ก็มี28 billion นะครับ บวกมา 12% 2 ปีก่อนหน้ามีกำไรสุทธิมาก ลดลงนะครับ 29% จากปีก่อนหน้า กำไรลดลงนะ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยไปกับการลงทุน นะครับค่อนข้างที่จะเยอะ มีมอด7 power นะครับก็ มีไม่ว่าจะเป็น branding switching cost ต้นทุนการผลิตที่ ก็ต้องประหยัดต่อขนาดนะครับต้นทุนการผลิตที่ถูกประมาณนั้นแหละ นะครับแล้วก็พลังของเครือข่ายตัวเองเนี่ยได้ทำการพยายามทำเครือข่ายนะครับขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถก็มีแอปพลิเคชันนะครับ ก็แล้วก็ต้องทำเครือข่ายชาร์จรถ อุปกรณ์ไฟฟ้าแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นพลังเครือข่าย แล้วก็มี กระบวนการ การผลิตที่ซับซ้อนที่ตัวเองเนี่ย คือใครจะมาเลียนแบบก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ แล้วก็มีทรัพยากรที่เด่นคนอื่นที่ใครจะมาแข่งก็เลียนแบบยากอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI หุ่นยนต์อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ก็ แต่ว่าเรามาดูความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงเนี่ย ความเสี่ยงมีอยู่บ้างนะครับความเสี่ยงก็มีอยู่ทั้งหมด4อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยผมขอพูดถึงตรงนี้ก่อนนะ <laughs> บริษัทนี้พึ่งพาในอีลอน มัสก์นะครับบริษัทนี้พึ่งพาอีลอน มัสก์เพราะว่าราคาที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณ100เหรียญนะครับราคาหุ้นนะอยู่ที่ประมาณ100เหรียญแต่ตอนนี้ราคาอยู่เกือบอยู่500เหรียญเพราะคนคนเดียวครับคืออีลอน มัสก์นะครับ ตลาดคาดหวังในตัวอีลอน มัสก์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเราการลงทุนในหุ้นเทสลาก็ต้องเข้าใจว่าเราเหมือนเราลงทุนในอีลอน มัสก์เหมือนกับ Berkshire Hathaway นั่นแหละที่ลงทุนก็เหมือนลงทุนในปู่นะครับ หรือว่าจะเป็น Meta คนที่ลงทุนใน Meta ก็คือลงทุนในมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะโอเคไหม ต่อมาก็เรื่องของใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตเนี่ย โบ robotaxi ผ่านอยู่แล้วในมุมมองผมว่าผ่านอยู่แล้วแต่อาจจะมีเลื่อนบ้างอะไรบ้างแต่อนาคตมันก็ต้องผ่านนะครับอาจจะใช้เวลาอาจจะปีนี้ถ้าปีนี้ไม่สำเร็จก็เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวก็ว่าไปเดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จสักปีแหละถูกไหม อันนี้ใบอนุญาตนะครับก็ไม่ได้เป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลอะไรนะครับ อาจจะมีแบบ ข่าวนิดหน่อยว่าประกาศใบอนุญาตไม่ผ่านทำให้หุ้นร่วงได้ก็ค่อยเข้าเก็บกันนะครับ สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ก็นี่ต้องเข้าใจได้ว่า การผลิต Tesla เนี่ย หมายถึงรถยนต์นะ มันผลิตในเซี่ยงไฮ้นะครับ กรุงเบอร์ลิน เท็กซัส แล้วก็แคลิฟอร์เนีย นะครับ ถ้ามีปัญหากับพี่จีนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเราก็รับได้แหละ ยังไงอเมริกาคุยพี่จีนได้รู้เรื่องอยู่แล้ว นะครับ ต่อไปexecution risk เนี่ยหมายถึงว่า ทำได้ตามที่พูดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอีลอน มัสก์ก็บางทีก็ทำไม่ได้ตามที่พูดนะครับ เรื่องของยอดขาย EV แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ฉลาด ในมุมของผมนะผมขอวิจารณ์หน่อย อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะครับ ประกาศอะไรต่างๆเนี่ยชอบทำให้มันล้มเหลวนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรโรคจิตนะ แล้วก็พอล้มเหลวเสร็จเนี่ยแล้วก็จะมาประกาศว่าตัวเองทำสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cybertruck ตอนแรกนะครับ ที่ขว้างลูกแก้วใส่กระจกนะครับ แล้วกระจกมันแตกนะครับ ตอนนั้นหุ้นร่วง แล้วก็มีคนวิจารณ์เต็ม Twitter ตอนนั้น Twitter ยังไม่เป็นของเขานะ วิจารณ์เต็มที่เลย ต่อมาวันต่อมาก็แก้ไขให้มันใช้ได้ ขว้างใหม่ไม่แตกนะครับ ยอดจอง Cybertruck ก็พุ่งกระฉูด หุ้นก็กลับมาขึ้น ผมว่าอีลอน มัสก์เนี่ย เรื่องของ execution risk เนี่ย ต้องเข้าใจนะ อีลอน มัสก์เป็นคนแบบนี้แหละนะครับ อาจจะทำอะไรให้หุ้นตัวเองมันร่วงบ้างนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วย อาจจะทำไม่ได้ตามที่พูดนะครับ ก็อาจจะมีเลื่อนไปบ้าง หรือว่าอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยทำให้หุ้นร่วงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บหุ้นนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ไอ้ risk ทั้ง 4 อย่างเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกเฉยๆนะผมรู้สึกเฉยๆนะครับ ผมว่า มันก็เป็นเรื่องของตลาดแล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่เราพูดถึงในมุมมองระยะยาวว่า มันจะเป็นไปได้ไหมตามที่เราคาดหวังนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็คือ หลักเอกสารนะที่ เอามาจากเว็บไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ไปดูที่ ตัว Free Cash Flow ก่อนนะครับ Free Cash Flow อยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บ โอเค นะครับ ตอนนี้เนี่ย Free Cash Flow อยู่ที่ 3,900 ล้านนะครับ 3,900 ล้านเท่ากับเท่าไหร่ 3.9 billion 4 billion 4 billion อ่ะ 4 billion เงินสดอยู่ที่ 4 billion ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้แหละนะครับ การที่ลงทุนใน Tesla เนี่ย ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เราลงทุนกับอนาคตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Tesla ที่เป็น 10 ล้อนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ หุ่นยนต์ Optimus แล้วก็มีการออกแบบรถ Tesla อะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับ คอมเมนต์ได้นะ ไม่ชอบอีลอน ไม่ชอบหุ้น Tesla เพราะอะไร หรือว่า เฮ้ย พี่ผมก็ชอบเหมือนพี่นะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ในส่วนตัวก็จะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับ ก็มาดูเรื่องของเชิงคุณภาพสินค้าและบริการ ใครอยากให้พูดถึงหุ้นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไปนะ ขอบคุณครับที่ติดตามกันเสมอครับ สวัสดีครับ